สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองครับอันดับแรกจะมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับราคายางพาราของท้องถิ่นกับราคากลางที่ตรงนี้ราคาจะแตกต่างกันบวกหรือลบก็ราว สามถึงห้า บาทขึ้นลงนั่นเองครับอันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หน้าโรงงานวันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสองบาทจุดห้าศูนย์ สำหรับราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบแปดบาทจุดศูนย์หก ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดสามเก้า ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคา ห้าสิบบาทจุดสองแปด ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์หก ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบบาทจุดหนึ่งสอง ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ สิบเก้าบาทจุดเก้าเก้า ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบเอ็ดบาทจุดเก้าเจ็ด ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบสี่บาทจุดศูนย์ห้า ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สอง และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ ยี่สิบห้าบาทจุดแปดเจ็ด ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อการขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าทิศทางจะเป็นอย่างไร